อกกิฟ แล้วก็ แล้ว เลยถ้าลงพ่อดุแน่
เอา อืมจำไม่ทำกันบ้านเลย
แล้วจอบด้วย
จ๊อบก็ด้วยนี่เนี่ยสองคนนี้เนี่ย
สองคนนี้เล่นเกม
วันๆเล่นแต่เกมนะพวกเนี้ย
เล่น
สองวันนี้ก็เล่นแต่เกมเยอะเลย
ใช่วันๆเล่นแต่
โอ้โห
วันด้วยตอนบ่ายๆด้วยตอน
เกม
กับตอนเช้ากับตอนพวก
อ๋อ
โหเล่นทั้งวันเลยเนี่ย
ตอนอยู่นั่นแหละ
เล่นทั้งวัน
ตอนวันหนึ่งวันสองวันสามแต่ก็
เล่นทั้งวัน
อ๋อ
โอ้โหติดเกมเนี่ย อืมทำไงดีเนี่ย
ต้องไปฟ้องแม่พ่อว่านี่จำกับจอบ ไม่ทำยอมทำกันบ้านเลย
จิ๊บต้องบอกว่าไม่รักแล้วเนอะ
โอ้โห อิบจิ๊บต้องบอกว่าเฮ้ยจำจ๊อบไม่รักแล้ว
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เป็น
อ่ะ
โอเค
อาทิตย์หน้านะ
พรุ่งนี้โอเค
โอเคโอเค
นี่
โอเค
2 วันเลย
โอเค
โอเค
จะ
คนบอกว่าเพื่อนจำ